บายดีเนาะ เพราะว่าซื้อหมากไม้เมื่อให้แม่เพิ่น หมากไม้โลเท่าใดเลยเดี๋ยวนี้ โลละซาวจากสิบห้ากลายเป็นซาว ขึ้นเนาะพี่น้อง หมากไม้ขึ้น แต่คนอยู่ในตลาดคือยังหลายแท้เนาะ ช่วงนี้เขาเจ้าทยอยออกขายของเลยพี่น้อง สถานการณ์ดีขึ้นบ่ หรือว่าจั่งใด เบิ่งนี่คือสิดีขึ้นแล้วเนาะเปิดตลาดเลย กายไปนำทางก็ร้านก็เปิดจนอยากเบิดคูร้านแล้วเนาะ ปกติพี่น้องปกติบ่ได้มีอิหยังเปลี่ยนแปลงเลย หรือว่าสาวแพงมาช่วงเขาเจ้า เปิดบ่ ผักขะหญ้าพี่น้องผักขะหญ้ากับผักขะแยงเนาะ
ผักขะแยงบ่
อืมอันนี้ไข่มดแดงตึงอะไร อันนั้นหน่อไม้ยามฝนเนาะพี่น้อง หน่อไม้นางขาว ทงเท่าใดปะว่าถามดู
สองพัน
ผักขะหญ้าเด้อซะ เท่าใดก็ว่า ผักขะหญ้านะ
บ่นี่นะ
เห็ดเพาะมีเลยพี่น้องเห็ดเพาะเกิดแล้ว เกิดอยู่ตลาดพี่น้อง บ้านสาวแพงยังแห้งเกิงเคิง อันนั้นเป็นผักหวานเนาะ แกงใส่หัวหวายได้แซ่บ ไป
มัดได้อันนี้นะ
พันกีบพันกีบ
มัดละพันกีบ
อ่าหมัดละพันกี่พี่น้อง
อ่าตะกี้
ผักตั้งสายผักขึ้นไส้
คือคือสิ
จะเก้าจะเก้าหาพันได้สาม
แม่
แต่เก้าห้าพันแต่ต้นใหม่ขึ้นมาถือแค่พันกีบ
ตอนใหม่มันยังของบ้านเฮายังถูกอยู่
ก็คือห้าบาทพี่น้องห้าบาท
ตัวลุ่มนี่ก็คือกันวะเนี่ย
อืม
ตัวลุ่มอยากอยากแหว <laughs> ซื้อมือต้มเขาให้แม่
คันของบ้านเฮาเบิดของสวรรค์มานี่
เอาตัวเขียวนะบ่ว่า
หาพันยังบ่ซ้ำนี่
เคมีหลายได้ตัวเขียวนะเอาโลด
งาม
เคมีหลายตัวเกียวนะ
มันนี่เราเขาใส่
ตกลงตัวใดมีเคมีหลาย
เขาใส่
ตัวเขียวเลยมีเคมีหลายหักเอาโลด
คุณบ้านคุณอันนี้เฮาเนี่ย
ผักกาดขาวก็โลสิบห้าพี่น้องผักกะหล่ำโลสี่พัน
หันจะได้เท่าไรก็คิดเอาบ่จะฮอดโลก็คิดเอา
ได้เท่าไหร่ เลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลาะเลาะพาพี่น้องเลาะนะพี่น้อง ว่าสิไปซื้อปลาจักสิมีหรือบ่ เอาข้าวเปียกนี่มากินนี่มาต้มกินบ่วะ วุ้นเส้นนี่
อืม แพงมันขึ้นราคา
ข้าวข้าวเปียกอยู่ทงเท่าใด
เปียกแปดพัน
เจ็ดพันมาเลยตี
<coughs> ข้าวเปียกขึ้นราคาเลย อันนี้เลยจะ
พี่น้องข้าวเปียกขึ้น
เจ็ดพัน
ตะกี้โลละเจ็ดพันบัดนี้แปด
สามทงเช้า
อยู่
ทงหนึ่งเขาเอาซื้อทงหนึ่งอันนี้
อยู่กันตะกี้เขาขายหาพันเนาะ
เขาก็ขายห้าพันคือกันแต่ตลาดบ่ทันปิดแต่โควิดบ่ทันมีนี่
ขึ้นเนาะ มาเร็วขึ้นเบิด
อ่า มันขึ้น
เขาเขาจังหวะยังแพง
อ่า
อันยังก็ขึ้นเอาโลดนะเอาโลดเจ็ดพันกะ
มันขายบ่ได้อ่า สามทงเช้า
ใครกว่าบ่ได้กินได้อฮะวัดเมื่อวัด
มันแพงมันแต่ปลาแดงนี่ตะกี้เขาก็ขายห้าพันนี่มันขายเจ็ดพัน
ปลาเด็กปรุงขวดละเจ็ดแล้วปะวะ
อ่า
เฮายังขายหาพันอยู่ปะวะ
เจ้ายังมีขายจะซื้อตะกี้จะได้มีขายจะก็ขายได้
แม่น
บัดนี้มันขายเบิดมันซื้อเขาบ่ได้
อีหยังก็ขึ้นเนาะพี่น้องขึ้นห้าบาทสิบบาทพี่น้อง
อืมมันจะมาแพง
ข่อยก็สองเดือนแล้วจังเข้ามานี่ มาก็มาตั้งแต่สองเดือน มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐรีวิวตลาดให้เบิ่งเลย เลาะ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 พี่น้อง หาซื้อซี้นซื้อปลาก่อน ขนาดโควิดเขายังมีกุ้งมีหมึกขายเนาะบ่ได้ธรรมดาเลยเฮ้ย
คือกัน
เอาหยัง โดยมาหาซื้อกับข้าว บรรยากาศอยู่เมืองเนาะพี่น้อง อยู่เมืองก็คือกับบ้าน สาวแพงหั้นแหละเนาะ บ่แตกต่างกันปานใดพี่น้อง ลุงเราเป็นคนขยันเนาะนี่ลุงเจ้าของปั๊มน้ำมันพี่น้อง ฮะ มันควายหรือมันหมู <laughs> เพราะว่าเห็น ห่านอยู่ในเมืองยังมีหมูให้เลี้ยงเนาะพี่น้อง อันนี้เจ้าของปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องนี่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  นี่ปั๊มน้ำมันข้างตลาดบ้านปักซองพี่น้องตลาดคุณมีไซเพิ่นเนาะ ถึงเราสิอยู่ในเมืองแต่เราก็ทำโตคือบ้านนอกนี่พี่น้องมีเบิดเลย มีทาง บอน มีทางอ้อยเนาะเราปลูกอ้อยเราก็สิเอาไปปั่นขายพี่น้อง บริเวณเราก็เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงหมู เฮ็ดคือบ้านนอกเนี่ยเนาะลุงลุงคนบ้านปากซองพี่น้อง บ่แม่นลุงข่อยดอกลุงรู้จักกัน มาซื้อน้ำมันนำเราหลายปีเราก็ก็เลยรู้จักคุ้นเคยกับเรา เวลาบ่มีเงินนี่เซ็นเอาเลยพี่น้อง สาวแพงก็เซ็นตลอดเซ็นเราเลยเลยเนาะ นี่ ก็คือปั๊มน้ำมันนี่แหละเนาะบ่มีเงินก็เซ็นเอาพี่น้อง <laughs> บอกยังบ่จบเรื่องการเซ็น อันนี้ก็คือ ของนะพี่น้อง มาซื้อของได้เต็มรถ หน้าปั๊มน้ำมันเพิ่นก็สิเป็นขายเครื่องดื่มพี่น้องขายน้ำปั่นขายผลไม้ปั่น หลังจากกลับมาแต่ปากซองเนาะพี่น้องไปซื้อกับข้าวซื้อหมากไม้มาให้แม่ใหญ่กะ กลับมายังมาถือใส่สระผมนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ยังป้าเจ้าอาบน้ำแล้วป้า
อ่า
ยังบ่ทันอาบน้ำพี่น้องก็เลยสระเอาแต่ผม
บ่ได้
เขาเจ้าบ่ให้อาบ
มันมัน
จนกว่าแผลสิแห้งเนาะพี่น้อง สิบกว่ามื้อแล้วบ่จัก
อืมสิบกว่ามื้อเลยเด้
รวมทั้งมื้อไปผ่าตัดเท่าได้ฮอดสิบมื้อแล้วปะวะ
กว่าแล้ว
วันที่เก้าหกบ่
นี่ได้แค่ซ่า
เซาเจ็ดมื้อนี้
แน่ได้ที่เจ็ดมื้อแล้วเด้
ไปตลาดมื้อนี้ได้แค่ซ่ามาสระผม
สิบเจ็ดพี่น้อง
เขาจะผ่าวันที่สิบ
มื้อนี้ไปตลาดเมาพี่น้อง มักผมโรแลนกับ สระผมเคลียร์พี่น้องสาวแพงนี่ถือยี่ห้อนี่แหละเคลียร์
จักเพิ่นอีหยังอันนั้นก็ได้
กำจัดรังแคได้ดีเด้อพี่น้องยี่ห้อเคลียร์ซีนี่นะ
บ่ได้ซ่ากะถือเด้อเนาะ
ถือ ข่อยซากับตะกี้หัวมีแต่รังแคเดี๋ยวนี้เบิด
บ่ได้โฆษณาให้ได้นี่ว่ามันของอีหลีได้
โฆษณาให้แล้วเนาะของมันดี
ใครจะใส่แล้วมันก็ลุบนโลดนะ เถื่อทำอีทำบ่เป็นทอง
เทื่อที่สองจังเป็นทองนะ ล้างออกก่อน
ว่ากูนี่ว่าสามเถื่อน่าจะบ่มีทอง
แม่ยายเหมือนกินข้าวแล้ว
เที่ยงคุณแล้วอยากที่จะเนี่ยนะ
ป้าตอนเที่ยงก็กินตอนเช้าก็กินบ่ายยังมาอยาก สาว แพงกับปะว่ายังบ่ฮักก็กินแต่ข้าวปุ้นจานเดียวพี่น้อง
อยู่ในเฮือนผูเขาไปหาโลด
เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะมื้อนี้ก็ใบไม้ติงก็แปลว่าอากาศเย็น อากาศเย็นดีพี่น้อง
เห็นบ่บางสูบในพื้นคันไดเนี่ยติ๊กเนี่ย แล้วไปสูบหยัง
บ่ได้เบิ่งแต่คนเนาะพี่น้องสิพาเบิ่งทุ่งนานำจึงเห็นงัวเห็นควายนำเนาะ
เบรกมันแข็งนะ มันตายบ่เนี่ย จับดูเถีย
เด็กน้อยหาสูบรถ
จับดูเถีย กูไม่ได้ถือเถียอะไรลั่น จับดู
หากินหาอยากบ่ได้เท่ากับอืม ไปแจกของ ตั้งโรงทาน
ต่อด้วย ทำกับข้าว
สิต้มข้าวต้มให้แม่ บ่มีกระดูกหมูกระดูกหมูเบิดก็เลยเอาซี้นมันมาสับ
กินหลายคักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันค่ำสามเทื่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อแม่ใหญ่เหมือนสิอ้วนให้เบิ่ง
คนผ่าวะ คนผ่าตัดมากินหลาย
สงสัยผุวิตามินน้ำสโลมเนาะพี่น้อง
เอาแนวเขาเจ้าอันมาแล้วเพิ่นก็ซักวิตามินให้เด้หมุน
น้ำเกลือน้ำสโลมออกฤทธิ์พี่น้อง เดี๋ยวสิอ้วนคือหมูได้อแม่ใหญ่เหมือน
พอเนาะ มันสิเลาะได้ได้เลยซั่น
พอแล้ว ดอกกุหลาบปาวาบานงามเนาะพี่น้อง กุหลาบยังมีน้ำมะขามบ่แม่นก็ยังมีขอค่ะ ข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มเวียด
ข้าวต้มเวียด ต้มข้าวเจ้าเวียด
<laughs> ปาวาว่าใหม่ด้วยค่ะ
ต้มข้าวเจ้าเวียด
ต้มข้าวเจ้าเวียด
อืม บ่ได้ต้มข้าวเจ้าเวียดเอาข้าวเจ้าเวียดมาใส่หน้าแล้วก็เลยต้มกิน
สาวสาวแพงว่าว่าต้มข้าวเวียดเออ ปาว่าว่าต้มข้าวเจ้าเวียด
น้ำลายโพด
สุดท้ายก็เป็นข้าวเวียดคือเก่าพี่น้อง
จะเขาเจ้าเวียด
มาฮอดเอาหมูลงนะพี่น้องหมูสับ
เข้าคือบ่ถนัดกับจองแท้
เอาบ่วงติ คันบ่ถนัดก็ได้
ข้ามบุแล้วค่ะสิว่า
เดี๋ยวนะเฮาก็เอามือ
เอามือโลดมันจึงถนัด
แล้วเบิ่งเฮาคัดเฮาน่ะก็เอามือ นี่
นั่นแหละแนวมัน
นี่ อีหยังสิบ่ได้กินย้อนมือเพิ่นสิมาขี้เดียดมืออยู่บ่
บ่ได้ขี้เดียด
ใส่ข้าวต้มหมูก็ใส่หลายๆมันจังแซ่บ
รอให้มันสุกนะพี่น้อง สาว แพงกับสิเมื่อพี่น้องสิขอปิดคลิปเนาะ ไว้เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ว้าวว้าวน้ำคุก ว้าวไหม ผากไหม
พากบ่เป็น
เราชมคลิปหนาเนาะพี่น้องสบายดีจะขึ้น สาวแพงสีหวนอย่าขึ้นลูกว้าวนำเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แต่ว้าวน้ำก้นนะนะ